Out with Mexico. We had a great talk with Mexico,
โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในห้องทำงานรูปไข่ในทำเนียบขาวนะคะ
and we have President Sheinbaum.
บอกว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับคลาวเดียเชนบอม ประธานาธิบดีเม็กซิโกแล้ว ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยที่เป็นมิตรอย่างมาก ทรัมป์ระบุว่าสหรัฐนั้นจะยอมระงับการขึ้นภาษีนำเข้าชั่วคราวเป็นเวลา 1 เดือน เป็นการแลกกับการที่เม็กซิโกยอมส่งกำลังทหาร 10,000 นาย มาประจำการบริเวณพรมแดนทางเหนือที่ติดกับสหรัฐ เพื่อสกัดกั้นยาเฟนทานิลและผู้อพยพผิดกฎหมายไม่ให้หลั่งไหลเข้าสู่สหรัฐค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยประกาศเอาไว้ว่าจะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโก25%ขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐก็ต่อสายโทรศัพท์พูดคุยกับจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา 2 ครั้งนะคะ และตกลงระงับการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดาออกไปอีกเดือนหนึ่งเช่นกัน ความเคลื่อนไหวนี้ก็เกิดขึ้นก่อนที่การขึ้นภาษีจะมีผลบังคับใช้ในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ในการพูดคุยดังกล่าวผู้นำแคนาดาตกลงที่จะทุ่มงบประมาณเสริมสร้างความมั่นคงชายแดน รวมทั้งการจัดตั้งกองกำลังร่วมระหว่างแคนาดาและสหรัฐ สกัดกั้นกลุ่มอาชญากร การขนถ่ายยาเฟนทานิลและขบวนการฟอกเงิน ส่วนการขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน10%ตอนนี้ยังดำเนินต่อไปตามกำหนดในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ แต่ทรัมป์ก็บอกว่าจะต่อสายพูดคุยกับสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ทรัมป์มักจะกล่าวหาจีนว่าปล่อยให้ยาเฟนทานิลทะลักเข้าสู่สหรัฐจำนวนมาก ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมค่ะ